สวัสดีครับผมชื่อแป๋งนะครับเป็นเจ้าของร้าน AutoDetail ครับ ทางร้านของเราเนี่ยจะอยู่ในเชียงใหม่ในอำเภอเมืองนะครับจะอยู่แถวถ้าคนเชียงใหม่จะรู้กันในส่วนของโซนแถวช้างเผือกครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่ผมขายในร้านของผมนะครับ หลักๆเนี่ยของผมจะทำเป็นพวก อะไหล่พวกช่วงล่างอุปกรณ์พวกสมรรถนะพวกสปริงโหลดโช้คอัพล้อแม็กแล้วก็พวกระบบเบรกก็พวกสุดท้ายคือพวกเช็คระยะ เช็คระยะรถพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์พวกนี้ครับ แล้วก็ที่ส่วนเสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เกี่ยวกับพวก car care ก็จะมีล้างรถดูดฝุ่นเคลือบสีเคลือบแก้วอะไรประมาณนี้ครับ และในส่วนของการเช็คระยะนะครับของที่ร้านผมเนี่ยผมจะใช้ผมมั่นใจทางร้านผมมั่นใจในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ของ MOTUL เป็นหลักอุปกรณ์ตัวนี้หนึ่งอย่างแรกนะน้ำมันเครื่องตัวนี้ และทั้งพวกน้ำมันเบรกและอุปกรณ์ตรวจเช็คระบบของเหลวต่างๆเนี่ยอย่างแรกที่ผมใช้เนี่ยผมมั่นใจกับที่ผมใช้กับรถตัวผมเองในส่วนของที่ว่าเราใช้แล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันมันมันโอเคกับรถเราเราก็เลยอยากจะแชร์พวกนี้ให้กลุ่มลูกค้าของเราไปได้ด้วยครับพวกอุปกรณ์พวกของเหลวต่างๆก็เป็น MOTUL เลยครับ <laughs> ตามนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง MOTUL ที่เราเลือกใช้เนี่ยลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยมั่นใจได้นะครับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยโดยที่เราจะมีการตรวจสอบได้จากบริเวณบนฝาขวดนะครับตามนี้นะครับซึ่งในจุดตรงนี้มันสามารถตรวจสอบได้ว่าสินค้าตรงนี้มันเป็นสินค้าของแท้จากผู้ผลิตล็อตวันเดือนปีที่ผลิตและลูกค้ามั่นใจได้เต็มที่ครับว่าของเราที่ร้านเราอ่ะใช้สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก MOTUL เท่านั้นครับสุดท้ายแล้วนะครับผมฝากร้าน AutoDetail ไว้ด้วยนะครับของร้านของเราเนี่ย ติดตามช่องทางติดตามนะครับ เฟซบุ๊ก นะครับ AutoDetail Chiangmai นะครับแล้วก็ส่วนเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เก้า สอง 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 เจ็ด เก้า สอง ครับ ยินดีให้บริการครับ <laughs> ขอบคุณครับ